สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกฟรีสดใหม่วันต่อวันสูตรงวดต่องวดรู้ก่อนออกค่ะ สูตรจะเป็น4สูตรสูตรแรกจะเป็นหลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1หลักพันรางวัลที่2บวกหลักหน่วยรางวัลที่2หลักพันรางวัลที่3บวกหลักร้อยรางวัลที่3และหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลักพันรางวัลที่1ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น19คูณ33ค่ะเท่ากับ607หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ72คูณ41ค่ะเท่ากับ2952 66คูณ54ค่ะเท่ากับ3564เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น0 6 3 7 2 4 9และ5ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก7เท่ากับ7 2บวก2เท่ากับ4 3บวก5เท่ากับ8และ6บวก0เท่ากับ6ค่ะแนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น06 07 2952 3564 6063 5495 7486และ5927ค่ะในส่วนนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึง3รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ6063 7486และ5495ค่ะตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นแจกฟรีรู้ก่อนออกในงวดที่22มกราคม2568แนวทางเลขมาเลยนะคะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะได้เป็น74คูณ86ค่ะเท่ากับ6364 60คูณ36ค่ะเท่ากับ2160 54คูณ95เท่ากับ5130เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น2 5 1 3 0 6และ4ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น6บวก4เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0ค่ะ 2บวก0เท่ากับ2 5บวก1เท่ากับ6และ3บวก6เท่ากับ9ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 6 3 6 4 2 1 6 0 5 1 3 0 2 5 1 3 3 0 6 4 0 2 6 9และ 4012 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะและบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย